สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการตั้งค่าเสียงเรียกเข้าเป็นแบบ VDO นะครับ ว่าทำยังไงก็อันดับแรกเลยเราเข้าไปที่หน้าแกลเลอรี่ของเรานะครับ ที่เรามีวิดีโออยู่แล้ว หรือเราไปโหลดวิดีโอมาก่อนนะครับอย่างผมมีวิดีโออยู่แล้ว ผมเข้ามาตรงนี้เข้ามาแกลเลอรี่ครับแล้วก็มาเลือกเป็น VDO วิดีโอที่อยู่ในเครื่องเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับถ้าอย่างของผมก็จะเลือกมาเรียบร้อยแล้วก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไปบันทึกวิดีโอมาจากในส่วนของตัว YouTube นะครับ ก็มันให้ใช้ความยาว15 วินะครับ ก็ตอนนี้ผมตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ใช้กด เข้าไปตรงที่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ตั้งค่า มันจะเขียนว่าตั้งค่า wallpaper นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เลือกนะครับ พื้นหลังการโทรครับผม เราก็เลือกว่าจะใช้เป็นของซิมไหนครับ อย่างผมก็เลือกเป็นซิม1ครับผมใช้ซิม1เป็นหลักเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์กรรไกรอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ มันถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอเรายาวเกินนะครับ 15 วินะครับเขาก็จะให้เราตัดแต่งตรงนี้นะครับ ซึ่งของผม เซตมาเรียบร้อยแล้ว 15 วินะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้ครับ ที่มันเขียนว่าใช้เสียงวิดีโอเป็นเสียงเรียกเข้านะครับ ก็ถ้าเราอยากได้เสียงแยกต่างหากแล้วเอาเป็นแค่ภาพวิดีโอก็ได้เหมือนกัน หรือเราจะเอาทั้งเสียงทั้งวิดีโอพร้อมกันเลย คือเราก็เปิดตรงนี้ครับผม แล้วก็กดตั้งค่าพื้นหลังการโทรได้เลยครับ แค่นี้เองเรียบร้อยครับผม ง่ายๆไม่ยากครับ ลองทำดูนะครับผม